การทักทายภาษาญี่ปุ่น ใช้คำไหนบ้างนะฮะตั้งแต่เช้ายันเข้านอนเลย มาดูกันนะครับ ฝึกออกเสียงกันแล้วเอาไปใช้กันดูนะครับ นะคำแรกอรุณสวัสดิ์หรือว่าสวัสดีตอนเช้าแบบสุภาพ ใช้คำว่า โอฮายโอโกไซมัส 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 อรุณสวัสดิ์ครับค่ะ แบบสุภาพนะใช้กับเจ้านาย หรือว่าเป็นทางการนะกับ business คู่ค้า หรือว่าคนที่เรายังไม่สนิทนะเพิ่งรู้จักกันครั้งแรกเนาะ โอฮายโอโกไซมัส สวัสดีตอนเช้า หรือแบบเป็นกันเองนะครับสำหรับเพื่อนแฟนคนรู้จักนะคนในครอบครัวแล้วก็ ใช้คำว่าสั้นๆว่าโอฮายโอ โอฮายโอ โอฮายโอนะโอฮายโอสวัสดีเช้านะครับ แบบเป็นกันเอง ตัดโกไซมัสออกนะฮะ ส่วนตอนกลางวันนะครับตั้งแต่สายมาแล้วนะฮะ จนไปถึงก่อนพระอาทิตย์ตกดินนะช่วงเย็นนะก่อนค่ำเนาะ หรือว่าในช่วงเวลางานนะครับ ก็จะใช้คำว่า こんにちは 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 สวัสดีตอนกลางวัน มีคำเดียวนะฮะ ส่วนตอนเย็น นะหลังเลิกงานไปหรือว่าค่ำแล้วนะครับพระอาทิตย์ตกดินเราใช้คำว่า คมบังวะ คมบังวะ สวัสดีตอนเย็นนะตอนค่ำนั่นเอง ส่วนบอกฝันดีนะครับราตรีสวัสดิ์ก็จะเป็น โอยาสุมินาไซ โอยาสุมินาไซ โอยาสุมินาไซแบบสุภาพนะฮะก็คือราตรีสวัสดิ์นะฝันดีแบบสุภาพ ถ้าแบบกันเองก็จะใช้คำว่าโอยาสุมิแบบสั้นๆนะโอยาสุมิโอยาสุมิ ฝันดีนะหลับฝันดีนะ ไม่ต้องมี นาไซนะครับ อ่าไปฝึกใช้กันดู นะฮะใช้ให้ถูกต้องนะครับเนาะแบบสุภาพกับแบบเป็นกันเอง นะ ถ้าใครอยากจะฝึกพูดภาษาญี่ปุ่นนะครับในชีวิตประจำวันเซนเซก็ไลฟ์สอนทุกวันช่วงค่ำเวลา สองสาม ทุ่มเวลาไทย ติดตามแล้วมาเรียนกันได้นะครับ เปลี่ยนบทสนทนาเนื้อหาทุกวันทุกครั้งที่สอนทันเรื่องไหนก็เรียนเรื่องนั้นกันไปนะครับ ใครต้องการชีตเรียนนะฮะภาษาญี่ปุ่นฟรีๆเลยนะครับไปดาวน์โหลดเอาเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ รวมทั้งมีพอดแคสต์นะให้เราฝึกฟังระดับ เอ็น ห้า เนื้อหาแล้วก็ไวยากรณ์นะครับ อยู่ใน เอ็น ห้า ทั้งหมดเนาะ ก็เข้าไปในกลุ่ม ไลน์ Open Chat ได้นะครับเข้าไปในลิงก์หน้าโปรไฟล์เซนเซ นะครับ แล้วก็กดที่ขีดสามขีดด้านบนขวา แล้วก็เลือกเปิดด้วย Open เปิดด้วยเบราว์เซอร์นะครับ แล้วก็บอกว่าขอชีตเรียนไฟล์ฟรี หรือขอเข้ากลุ่ม ไลน์ Open Chat นะฮะ เรียนพูดญี่ปุ่นกับ Takeshi Sensei ได้เลยนะฮะ เดี๋ยวเซนเซก็จะส่งลิงก์ให้นะครับ มีทั้งพอดแคสต์ภาษาไทยนะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับญี่ปุ่น พอดแคสต์ภาษาญี่ปุ่นให้ฝึกฟังระดับ เอ็น ห้า เซนเซปรับความเร็ว speed นะครับให้ช้ากว่า เอ็น ห้า นิดหน่อยเพื่อให้เราฟังได้ทันกันนะครับ แล้วก็มีคำศัพท์พื้นฐานต่างๆให้เราได้เรียนรู้กันในชีต basic basic นะครับ เริ่มต้นไปปูพื้นฐานกันได้ แล้วเจอกันในคอร์ส แล้วเจอกันในไลฟ์สดนะ แล้วเจอกันในกลุ่ม Open Chat ครับ จาแนบ๊ายบาย แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ